ราจี
หยุดร้องไห้นะปราจีจะไม่เป็นไร ฉันอยู่ตรงนี้เราใกล้ถึงที่นั่นแล้ว
จริงไหมครับที่ตำรวจค้นยาเสพติดเจอในบ้านคุณน่ะ
ตำรวจจับกุมเด็กสาวคนหนึ่งมาใช่ไหมคะ
เธอเข้าไปในปาร์ตี้เพื่อขายยาเหรอคะ
เรื่องโกหกเน่ะตำรวจจับเด็กสาวที่ไม่ได้ทำผิดไป
แล้วคุณมาพบใครที่นี่ครับถ้าคุณไม่ตอบเราจะไม่ปล่อยคุณไปคุณต้องให้คำตอบพวกเราด้วยนะครับ
คุณคะ
คุณครับโปรดนะครับบอกหน่อยเถอะครับ
บอกเราด้วยนะคะ
บอก
ด้วยนะครับ
ขึ้น
เราหน่อยครับ
เราต้องการคำตอบได้ไหมคะ
ตอบเราหน่อยได้ไหมครับ
ด้วยค่ะ
ด้วยครับ
เราอยากด้วยนะคะ
ตอบคำถามมา
อะไรกันครับคุณตอบไหมครับโอ้โหดูพวกคนสินักข่าวล้อมที่นี่ไว้แล้วผมว่ามีเรื่องเกิดขึ้นกับคนมีชื่อเสียงโด่งดังแน่เลย
รับแล้ว
คุณรู้จักคนพวกนี้เหรอครับเห็นหันไปมองบ่อยๆผมนึกว่าคุณจะรู้จักใครบางคนในนี้ซะอีกนะครับ คำถามสุดท้ายครับคุณครับ
ตอบมาหน่อยสิคะ
คุณเกี่ยวข้องกับเด็กสาวคนนั้นยังไงครับ
ผมขอโทษนะอาเลีย ผมไม่น่าบอกความจริงกับคุณเลย ในบางครั้ง เราก็ควรเก็บความจริงเอาไว้กับตัวเอง คุณพูดถูก คุณมีความสุขมาก แล้วผมบอกเรื่องนั้นกับคุณทำไมกัน ถ้าผมไม่พูดออกไป คุณก็คงจะไม่ ผมขอโทษนะ ผมพูดไปเพราะว่าคิดว่าคุณคือดีชา อาเลีย อาเลีย ลืมตาสิอาเลีย คุณกินยานอนหลับเข้าไปเหรออาเลีย อาเลียตอบผมสิ ลืมตาสิอาเลีย ตอบผมหน่อยนะอาเลีย อาเลีย โถ่เอ้ย บ้าจริง อาเลียคุณทำแบบนี้ทำไมเนี่ย ทำไม
คุณคะ
คุณบอกว่าให้มาคุยที่สถานีตำรวจ ผมก็อยู่นี่แล้ว เราจะมาคุยกัน นี่คุณบอกถ้าผมมาที่นี่แล้วคุณจะปล่อยตัวเธอ ผมก็มาแล้วก็ปล่อยเธอสิ
มาเฮนดรา พวกคนรวยในกลางนักก็จับเข้าห้องขังตั้งข้อหาขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนะ
อะไรกัน ผมแค่ขอให้คุณปล่อยเธอ
งั้นเหรอ คิดว่ามีอิทธิพลและผมจะต้องเชื่อฟังคุณอย่างนั้นเหรอ
นี่สารวัตร
อย่าเสียงดังที่นี่สถานีตำรวจ ผมจะไม่ปล่อยเธอแน่เธอจะเน่าตายในคุกเน่าเปื่อยเป็นปุ๋ยไปเลย
คุณคะ
นี่อย่าอวดเก่งนะ
นี่เฮ้ยจะทำอะไรเนี่ยเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่
คุณก็แค่สารวัตรถ้าไม่ปล่อยเธอไม่เอาคุณไว้แน่
นี่เอาตัวไปคุณเอาเข้าห้องขังเลยใช้กำลัง
คุณครับ
ไม่นะ
เหรอทำร้ายเจ้าหน้าที่เหรอตั้งข้อหาเลยนี่
มาสิผมจะเตะคุณเดี๋ยวนี้
ไปเลย
ตั้งข้อหาเขาเลย
ไม่นะคุณจะจับเขาขังทำไมจับเขาเข้าขังคุกทำไม
ตั้งข้อหาอยากมาอวดเบ่งนักจะต้องเจอดี
ผมจะไม่เอาคุณไว้แน่
พยายามเข้าล่ะผมรอคุณอยู่ตรงนี้ล่ะ
สารวัตรคะ เขาไม่ได้ทำอะไรผิดนะคะ
คุณเป็นใคร
ฉันเป็นลูกพี่ลูกน้องของปราจี
ผมมั่นใจคุณสองคนคงร่วมมือกันค้ายาผมจะจับคุณเข้าห้องขังด้วยเงียบซะไม่งั้นแล้วก็คุณต้องโดนดีด้วยละ
นี่สารวัตรเธอยังเด็กนะเคารพสิทธิ์กันหน่อย
ไม่ต้องเจ้ากี้เจ้าการไม่ต้องมาสั่งผม
อาเลีย อาเลียลืมตาเถอะผมขอร้องอาเลียอย่าหลับนะคุยกับผมสิ
คุณไม่รักฉัน
อาเลียมันไม่ใช่แบบนั้นนะอาเลียอาเลียฟังผมนะลืมตาขึ้นมาอาเลียอาเลียอย่าเพิ่งหลับนะอาเลีย อาเลียอย่าหลับสิอาเลีย
ฉันจะอยู่ไปทำไม ในเมื่อคุณไม่ได้รักฉันเลย ถ้าคุณรักฉันฉันจะพยายามมีชีวิตอยู่ต่อไป แต่ถ้าหากว่าคุณไม่
อาเลียไม่นะผมหมายถึง ผมรักคุณอาเลีย อาเลียฟังสิอาเลีย ฟังผมนะอาเลียอาเลีย อาเลียคุณโอเคไหมคุณครับ คุณฟังผมก่อนนะ
นี่คุณตาบอดหรือยังไงเนี่ย
อะไรเนี่ย
ฮะ
ฟังผมก่อนนะครับ
ลงมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ครับมีเหตุฉุกเฉินนะครับ
ลงมาเลยลงมาเลยนะ
ไปโรงพยาบาล
ลงมาสิ
เธอกำลังตกอยู่ในอันตรายนะครับเข้าใจด้วยนะครับ ดีชา
ขอโทษนะคะมีจัดงานปาร์ตี้ที่นี่ใช่ไหมงานจบแล้วหรือว่าย้ายไปที่อื่นต่อล่ะคะ
พอดีมีตำรวจมาตรวจค้นครับ
เอ๊ะแล้วตำรวจมาตรวจค้นงานปาร์ตี้ทำไมคะเกิดอะไรขึ้นอ่ะแล้วคนในครอบครัวอยู่ไหนคะ
รู้แล้วอย่าบอกใครนะครับตำรวจจับลูกสาวเจ้าของบ้านไปครับ
แล้วจับไปได้ยังไงคะถ้ายังเด็กอยู่เลยน่ะไม่มีใครห้ามเลยเหรอตำรวจจับเธอไปทำไมกันน่ะ
ตำรวจเจอยาเสพติดในกระเป๋าของเธอครับ
คุณมาทำอะไรที่นี่ถูกตำรวจจับไป พวกคุณหายไปไหนกันหมดน่ะทำไมไม่ห้ามไว้ล่ะคะ
คุณฟังก่อนนะคะ
ทำไมคุณไม่ดูแลรีอา คุณควรดูแลเธอให้ดีต่อให้ตำรวจเจอยาเสพติดในกระเป๋าเธอคุณควรบอกตำรวจว่ารีอาไม่ได้เป็นคนแบบนั้นเธอเป็นนักศึกษามหาลัย เรื่องนี้ส่งผลร้ายแรงต่อเด็กมหาลัยถ้าเป็นฉันแล้วก็ฉันจะไม่ยอมให้พวกเขาจับรีอาไปค่ะฉันจะไปห้ามตำรวจเลยก่อนนะคะทำไมฉันต้องฟังคุณด้วยล่ะคุณบอกฉันว่าคุณเป็นเหมือนแม่ของเธอนี่แล้วคุณมาทำอะไรที่นี่ล่ะ ทำไมถึงไม่ไปอยู่กับเธอทำไมไม่ช่วยเหลือและมอบความกล้าหาญให้ฉันจะไปหารีอา นี่แหละที่ฉันพยายามบอกคุณ ตำรวจไม่ได้จับกุมรีอาค่ะพวกเขาจับปราจีไป ใช่ค่ะคุณเมรา เขามีเรื่องกับตำรวจค่ะ น่าสงสารปราจี
คุณขังผมได้ไม่นานหรอกนะ
ผมทำได้หลายอย่าง รู้จักตำรวจมือฉมังไหมล่ะ
คุณน่ะจับฉันขังได้ไม่เป็นไรแต่คุณขังเขาทำไม
ไม่เป็นไรได้ยังไง นี่เรื่องใหญ่ คุณไม่ควรจับเธอผมดูออกคุณทำอะไรอยู่
แล้วผมทำอะไร
คุณทำสิ่งที่อยากทำแต่คุณไม่รู้ว่าผมทำอะไรได้
แล้วผมทำอะไร ผมรู้ว่าคุณทำอะไรได้ผมรู้จักคุณแล้วเด็กคนนี้ ก็เคยถูกตำรวจจับมาก่อนคุณประกันตัวเธอออกไปโดยการเรียกนักข่าวมาถ่ายวิดีโอสารวัตรคนนั้นเอาไว้ ทำอีกสิ ถ่ายวิดีโอผมเลยอันนี้ใช้ถ่ายวิดีโอได้ครั้งก่อนที่เธอได้ปล่อยตัวเพราะเธอไม่ผิด แต่ครั้งนี้เราจับได้คาหนังคาเขา เธอครอบครองยาเสพติดผมพูดใส่หน้าคุณอยู่นี่คุณลองใช้ทุกทางได้เลยแต่คุณพาเธอออกไปไม่ได้
ยาเสพติดไม่ใช่ของเธอ
มันเป็นของเธอเราเจอในกระเป๋าเธอเธอเอามาทุกคนก็ยืนยันได้
มีคนแอบใส่กระเป๋าเธอ
เขาจะทำทำไมไม่มีใครรู้เรื่องตำรวจเข้าตรวจค้นถ้ามีคนแอบใส่กระเป๋าจริงก็ต้องมีหลักฐานเอาหลักฐานมาแล้วค่อยพาตัวเธอไปเราเชื่อว่าคนโดนจับเนี่ยเป็นคนร้ายตัวจริงแน่
ดูท่าทางเธอสิอย่างเธอจะยุ่งเกี่ยวกับยาได้เหรอ เธอกำลังร้องไห้คิดว่าเธอเสแสร้งหรือไง
อย่าดึงผมไปอยู่ในละครของคุณผมร้องไห้มามากกว่าเธอซะอีก ผมไม่มีความอาฆาตแค้นส่วนตัวกับคุณและเด็กคนนี้แต่ผมมีปัญหากับยาเสพติดมาทำลายชีวิตคนลูกชายของผมติดยา ผมช่วยเขาไม่ได้ คุณเห็นสองดาวบนบ่าผมไหม ผมแบกเชิงตะกอนในงานศพลูกชายบนบ่านี้และเมื่อลูกชายผมเสียชีวิตผมก็ต้องยึดมั่นต่อความยุติธรรมผมจะไม่ยอมให้เด็กคนอื่นเสียชีวิตเพราะยาเสพติดอีกตราบใดที่ผมอยู่นี่ผมนี่ละจะไม่ปล่อยคนแบบเธอให้รอดพ้นจากโทษแน่นอน
อาเลียลืมตาเถอะผมขอร้องอาเลียอาเลียลืมตาสิ ดิชาลืมตาเถอะนะดิชาดิชาดิชาลืมตาสิดิชา อาเลียอาเลียลืมตานะอาเลีย คุณครับช่วยตามหมอมาทีหมออยู่ไหนครับคุณ
คุณหมอกำลังมาค่ะคุณบอกได้ไหมคะว่าคนไหนประสบอุบัติเหตุแล้วคนไหนกินยานอนหลับมานะคะ
นี่ครับคืออาเลียเธอกินยานอนหลับเข้าไปแล้วระหว่างทางมาโรงพยาบาลผม ขับรถชนรถของเธอ ช่วยรีบตามคุณหมอมาเถอะครับขอร้องละครับ
ค่ะคุณหมออยู่นี่แล้วค่ะ
เกิดอะไรขึ้นปูรับ
หมอครับอาเลียกินยานอนหลับเข้าไปแล้วระหว่างทางมาโรงพยาบาลผมขับรถชนเธอผมคือต้นเหตุที่อาเลียต้องประสบอุบัติเหตุ
คุณไม่ต้องกังวลนะคะโอเค พยาบาลพาเธอไปที่ห้องรักษาเตรียมทุกอย่างให้พร้อมนะฉันจะตามไปทำ MRI แล้วก็ CT สแกนซะด้วยเร็วเข้า
ได้ค่ะ
ชิวานี
หมอครับพวกเขาจะเป็นอะไรไหม
ไม่ต้องเป็นห่วงนะปูรับฉันจะดูแลให้อย่ากังวลเลยชิวานีช่วยเอาแบบฟอร์มมาให้เขากรอกนะแล้วก็ทำตามขั้นตอน
ท่านคะ ช่วยเซ็นตรงนี้ด้วยนะคะ
ตามมา
วิกรม ทางนี้
นี่บ้าอะไรเนี่ย
อาบีนี่อะไรกันเนี่ยพวกเขาจับนายทำไม
นายไม่เห็นท่าทีเขาตอนอยู่บ้านซะเหรอพอมาถึงนี่ก็แสดงท่าแท้เลย
เป็นเพราะฉันค่ะเขาโดนจับเพราะว่าไปบอกตำรวจให้ปล่อยฉันไปฉันผิดเอง
ร้องไห้ทำไมใจเย็น ถ้าเธอทำถูกก็ไม่ต้องร้องไห้ ฉันไม่สนถ้าต้องติดคุกเพราะอยู่ข้างความจริง ไม่ต้องร้องไห้
ว่าแต่นายใหญ่พวกเขาทำแบบนี้ได้ไงพวกเขาไม่มีหลักฐานเอาผิดคุณนะไม่มีอะไรพิสูจน์ด้วยพ่อครับผมไม่ยอมแน่ผมไม่ปล่อยพวกนี้รอดไปหรอก
บี
กลับมานี่
ใจเย็นแกจะทำให้สถานการณ์เลวร้ายลงนะเขาติดคุกเพราะควบคุมสติไม่ได้ เรามาเพื่อประกันตัวปราจีเข้าใจไหม
พ่อแบบนี้ไม่ถูกต้องนะนี่มันตำรวจใช้อำนาจในทางที่ผิดนี่
นี่เจ้าของวันเกิดควบคุมตัวเองหน่อยฮะ นายต้องสงบสติอารมณ์ เรียนรู้ที่จะควบคุมอารมณ์ตัวเองด้วย เข้าใจนะ
นายนั่นแหละตัวดีเลย นายนั่นแหละที่ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้นายควบคุมความรู้สึกตัวเองไม่ได้ ควบคุมความโกรธได้ไหม อาบีนายมาที่นี่เพื่อประกันตัวปราจีใช่ไหม
ฉันจะพาเธอ
แล้วตอนนี้นายยืนอยู่ที่ไหน
ฉันจะประกันตัวเธอออกไปเองไม่ต้องห่วงนะ
ด้วยวิธีไหนล่ะ ฉันขอคุยกับสารวัตรก่อน
ไม่มีประโยชน์นะฉันคุยกับเขาแล้ว
ใช่ฉันรู้นายคุยแล้วแต่ขอฉันคุยก่อนนะ
เขาไม่ฟัง
ขอเวลาฉัน2 นาที สวัสดีครับสารวัตร
ผมไปด้วยพ่อ
เฮ้ยอยู่นี่เถอะ
สารวัตร ผมอยากคุยด้วยหน่อย
ฮัลโหล ฮัลโหลป้าคะป้าหนูขอโทษหนูควรโทรหาป้าเร็วกว่านี้แต่หนูกลัวพะวงไปหมดเลยหนูคิดว่าป้าคงรับไม่ไหวเหมือนกัน ป้ารีบมาเถอะนะคะสถานการณ์ที่นี่มันไม่ค่อยดีเลยละค่ะตอนนี้ ได้โปรดนะคะป้า
นี่ใครปิดไฟเนี่ย บาดู บาดู คนอะไรโง่สิ้นดี พวกนั้นทำอย่างกับเกิดเรื่องร้ายแรงเกิดขึ้นที่นี่เนี่ยบาดู นี่ เธอเห็นอะไรไหม
ใครเหรอ
เรามาดูกันดีกว่าบาดูเธอใช่ไหมฮะ ฮัลโหล มีใครอยู่ตรงนั้น อ๋อพระเจ้าเธอนี่โง่จริงเลย
ใจหมดเลย
นั่นใครอะ บ้าชัดๆไม่มีใครเลยเราคิดกลัวไปเองนะ ฉันคิดว่า
รีอาฉันคิดว่าเราควรกลับบ้านนะ
โอเคฝันดีนะขอให้ปลอดภัย ดูแลตัวเองด้วยแล้วกัน ดูแลตัวเองด้วยนะบายจ้ะ
โอ้ย ป้าคะ นี่ เกิดอะไรขึ้นเนี่ยนี่ฉันอยู่นี่แล้วเธอร้องไห้ทำไมกันชาฮนาทุกอย่างจะเรียบร้อยนะป้าคะหนูขอโทษ
ป้าคะ
ที่ไม่ได้โทรหาค่ะ หนูกลัวหนูคิดว่าพ่อของรีอาจะช่วยประกันตัวปราจีออกมาแต่ว่า สารวัตรน่ะจับเขาไปขังด้วย เขาพยายามประกันตัวปราจีแต่ว่าลงเอยด้วยการติดคุกห่วงนะฉันอยู่นี่แล้วฉันจะประกันตัวพวกเขาออกมาเองไม่ต้องร้องไห้นะจ๊ะป้าคะสารวัตรบอกว่าเขาน่ะจะไม่ปล่อยตัวปราจีแล้วพอหนูพยายามอธิบายเรื่องราวเขาบอกให้หนูน่ะไปไกลๆไม่อย่างนั้นจะจับหนูขังด้วยป้าคะปราจีน่ะไม่ได้ทำอะไรเธอบริสุทธิ์จริงๆฉันรู้นะจ๊ะโอ้ไม่ต้องร้องไห้แล้วนะฉันมาแล้วนะฉันจะประกันตัวปราจีแล้วก็คุณเมราให้ได้นี่มากับฉันสิฉันจะจัดการเอง
นี่ไม่ต้อง
พ่อนายยิ้มทำไม
ผมว่าเขาเพี้ยนหน่อยๆนะ
พ่อนายน่ะเพี้ยนที่สุดเขายิ้มตอนหงุดหงิด และตอนที่หงุดหงิดน่ะก็แปลว่าเขากำลัง
แปลว่าเขามีความสุขงั้นเหรอ
เปล่าแปลว่าเขาหงุดหงิดมาก ไม่สำคัญหรอกเขายิ้มหรือไม่ยิ้มเพราะเขาหงุดหงิดตลอด
ผมดีใจนะที่ผมเหมือนแม่
ปราจี เฮ้ยปราจี
ครับผม
เธอโอเคไหมปล่อยตัวคุณเมระ เปิดห้องขังติดกันด้วยสิ
โหเยี่ยมเลยพ่อ
นี่ห้องนั้นล่ะ ปราจี
ไม่เอาหน้าไปกันเถอะ มาเถอะ
ปล่อยตัวเธอด้วยสิ
เราจะมาช่วยเธอทีหลังนะ
ไม่ฉันจะไม่กลับถ้าไม่มีเธอไปด้วย
ปราจีบอกเขาทีว่าถ้าเขาไม่กลับเราจะเจอปัญหาอื่นอีกเพื่อประกันตัวเธอออกมาเขาต้องมากับเราเดี๋ยวนี้
อย่างที่บอกฉันจะไม่กลับถ้าไม่มีเธอ
อะไรนะ
ฉันไม่ไป อะไรกันอีกคุณเถียงกันได้ตามสบายแต่ไปเถียงข้างนอกนู่น
ได้ครับเราจะกลับแล้วไปเถอะอาบีฉันพยายามสุดตัวเพื่อโน้มน้าวเขาขอร้องละกลับเถอะ
คุณคะกลับไปกับพวกเขาเถอะค่ะ
ไม่ฉันจะไม่กลับจนกว่าเธอจะถูกปล่อยตัว เธอไม่ผิดทำไมต้องอยู่ในห้องขังล่ะ
คุณคิดว่าฉันไม่ได้ผิดนะแต่ว่าในสายตากฎหมายฉันคือคนผิดนะ
เธอเข้าใจดีเราต้องจ้างทนายมาเพื่อช่วยเธอออกไป เราจะไปหาคุณมันคานี้เขาไม่รับสายฉันเราต้องไปหาเขาที่บ้านแทนไปเถอะ
เดี๋ยวก่อน แป๊บหนึ่งนะ เฮ้ย อย่าร้องไห้ไม่ต้องกังวลเข้มแข็งโอเคนะ ตอนนี้ฉันต้องไปก่อนแต่ฉันจะกลับมาฉันจะพาเธอออกไป ไม่ต้องร้องไห้ล่ะ ทุกอย่างเนี่ย จะต้องจบด้วยดี ฉันจะกลับมา
ดูแลตัวเองนะคะ
เดี๋ยวก่อน เซ็นชื่อตรงนี้
แม่คะ แม่
ปราจีอย่าร้องไห้นะแม่มาแล้วจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับลูก
หนูไม่ได้ผิดนะคะแม่หนูสาบานได้
แม่รู้ว่าลูกไม่ผิดนะปราจีลูกสาวแม่ไม่มีวันทำเรื่องผิดๆลูกไม่เคยทำอะไรผิดมาก่อนเลยอย่าร้องไห้นะ นิชานาคุณเมระอยู่ไหนล่ะ
เขาไปพบกับทนายพร้อมกับพ่อของรันบีนะคะ
ฉันจะให้คุณมันคานี ยื่นฟ้องสารวัตรคนนั้นซะ
เอาเลยอยากทำอะไรก็ทำได้
กล้าดียังไงมาจับฉันขัง
เอ้ย ตอนนี้ไปก่อนเถอะนะค่อยจัดการเรื่องอื่นทีหลัง